เรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับ เลิกงานที่ข้าวสารสามทุ่มครึ่ง เราก็รีบบึ่งรถออกมามุ่งหน้าสู่กาญจนบุรี ขับไปขับมานึกได้ว่าลืมเติมลมยาง แวะปั๊มแรกไม่เจอที่เติมลม ปั๊มที่สองมีที่เติมลมแต่ใช้ไม่ได้ ปั๊มที่สามได้เติมลมสมใจครับ แต่ดันต้องแวะปั๊มที่สี่เพราะปวดท้อง เสร็จแล้วก็ขับมาตามทางจนถึงตัวเมืองกาญ แล้วก็เข้าพักผ่อนบ้านพ่อผมอย่างสบายๆ จนสายป่านนี้ และเราก็จะไปกินข้าวที่ครัวอาสา ตอนนี้มาถึงครัวอาสาแล้วนะครับ ร้านครัวอาสาก็ตั้งอยู่ที่ตำบลปากกิเลนนะครับอำเภอไทรโยคนะครับ อาหารที่นี่ก็จะเป็นอาหารแบบอาหารป่าอาหารไทยรสจัดนะครับ อ่าเดี๋ยวให้เจ้าถิ่นแนะนำครับ
อันนี้มีปลาคังทอดน้ำปลานะครับ แกงป่าไก่ ผัดเผ็ดหมูป่าแล้วก็ ผักหวานน้ำมันหอย
ทำไมถึงมาชอบกินร้านนี้บ่อยๆ
ครับร้านนี้อร่อยมากครับ เป็นขาประจำครับ
บ้านอยู่ไกลมากเลยนะ
เดินทางสามสิบกิสามสิบกว่ากิโลครับถึงจะมามามาถึงร้านนี้ครับ เอารางวัลที่หนึ่งไปเอาไปแจก
เช็คบิลออกมาแล้วนะครับ กับข้าวสี่อย่าง ข้าวเปล่าสี่ น้ำสองขวดนะครับ ราคาอยู่ที่ แพงไม่แพงแล้วแต่นะครับ
อาหารที่ อร่อยที่สุดของร้านนี้ก็คือแกงป่าไก่ รสชาติจัดจ้านเพราะว่าน้ำพริกเขาทำเอง แล้วก็ทำขายด้วยน้ำพริกเขาส่งขายที่ แถวสมุทรสาครด้วย แล้วก็ปลาคังทอดน้ำปลา
ใครที่มาเที่ยวแถวอำเภอไทรโยคนะครับ ก็แวะมากินได้นะครับครัวอาสานะครับ มีเมนูอาหารป่ารสจัดมากมายเลยนะครับให้มาลองกันนะครับ เอาก่อนกลับกรุงเทพนะครับ มาแวะกินข้าวที่ร้านครัวคุณตุ้มนะครับ อันนี้ก็คือเมนูที่สั่งนะครับ ปลาคังทอดน้ำปลา ไก่ตุ๋นเห็ดหอมนะครับ เป็ดรวนเค็มนะครับ น้ำพริกกะปิ
เอาเอาพริกใกล้ๆพริก ร้านนี้ที่พ่อชอบก็มีปลาบูนึ่งซีอิ๊ว ตอนนี้ไม่มีช่วงนี้ไม่มี น้ำพริกกะปิ
ครับเช็คบิลออกมาแล้วนะครับ กับข้าวห้าอย่างข้าวหนึ่งโถครับ น้ำหนึ่งขวด ราคาอยู่ที่ แพงไม่แพงแล้วแต่นะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะกลับกรุงเทพแล้วนะครับ ใครมีที่ไหนหรือว่าร้านอาหารไหนแนะนำก็เมนเข้ามาในด้านล่างได้เลยนะครับ ติดตามกันด้วยละกัน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ด้วยนะครับ